ครับผมนาวาเอกพิเศษนายแพทย์สหรัฐหวังเจริญ แพทย์อายุรศาสตร์หัวใจและหลอดเลือดครับ ก่อนอื่นเนี่ยคนไข้ก็จะมา เราเราก็ คนไข้จะมีอาการแน่นหน้าอก ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น คนที่มีความเสี่ยงส่วนผู้หญิง อายุสี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปผู้ชายที่สี่สิบห้าปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีอาการจุกแน่นหน้าอกตรงกลางแน่นเหมือนบีบรัดนะครับเหมือนอะไรมาบีบรัดหน้าอกแล้วก็ร้าวขึ้นคอพร้อมกับอาจจะมีอาการเหงื่อแตกร่วมด้วยอาจจะมีร้าวไปแขนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะมักมีอาการร่วมด้วยเช่นอาจจะเริ่มมีเหนื่อยดำเนินคลื่นไส้อาเจียนเหงื่อแตกท่วมตัวหรืออาจจะขั้นเป็นลมหมดสติได้ อย่างที่หมอบอกว่าอายุ ผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปผู้หญิงประมาณสี่สิบห้าหรือห้าสิบปีขึ้นไปเดี๋ยวนี้อายุเราจะเห็นน้อยลงมาเพราะว่า คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องสูบบุหรี่เข้ามา เป็นเบาหวานนะครับเป็นความดันสูงไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็ พวกนี้เนี่ยสิ่งพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบร่วมที่อ้วนเนี่ยนะครับคือ บี เอ็ม ไอ เกินเนี่ยพวกนี้จะมีองค์ประกอบร่วมที่ทำให้ อายุเขาลดลงมาเรื่อยๆ การวินิจฉัยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จากประวัติเนี่ยประวัติถ้าประวัติเนี่ยค่อนข้างน้ำหนักไปทางเยอะแล้วแต่เราก็จะ confirm โดยการวินิจฉัยกราฟหัวใจ ตรวจกราฟหัวใจเบื้องต้น ส่วนใหญ่กราฟหัวใจเบื้องต้นเนี่ยก็จะบอกได้แล้วว่าเป็นหัวใจขาดเลือดหรือเปล่าหรือเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบอุดตันเฉียบพลัน อย่างที่เมื่อกี้หมอบอกแล้วว่ากลุ่มแน่นหน้าอกถ้าเราวินิจฉัยแล้วเออเฮ้ย ผลเลือดกับกราฟหัวใจมันบอกว่าตีบชัดเจนการรักษาเนี่ยเราก็จะมีการรักษาด้วยยาเบื้องต้นของเราโรงพยาบาลเราก็เป็นศูนย์หัวใจนะครับ ก็ศูนย์หัวใจผ่านทางข้อมือของเราผ่านทางข้อมือเพราะพอดีหมอจบจากแคนาดาเนาะหมอก็ กลับมาก็มาทำศูนย์หัวใจผ่านทางข้อมือเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับประมาณสองเนี่ย เอ่อก็การศูนย์หัวใจผ่านทางข้อมือเนี่ยคนไข้จะสะดวก นอนโรงพยาบาลคืนเดียวนะครับถ้ามีเราฉีดปุ๊บมีตีบเราก็ทำบอลลูน ทำบอลลูนทำบอลลูนใส่ขดลวดนะครับซึ่งการทำผ่านทางข้อมือเนี่ยภาวะแทรกซ้อนน้อยนะครับ แล้วก็อยู่โรงพยาบาลสั้น คนไข้หลังทำไม่ต้องมานอนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนกดนะครับคนไข้สามารถลุกดื่ม ดื่มกาแฟได้เลยแล้วก็ลุกเดินได้เลยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยก็ ดีกว่าสามารถกลับบ้านในวันรุ่งขึ้นถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะ อัตราเสี่ยงนี้น้อยมากการทำบอลลูนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์